สวัสดีครับนักเรียนครับวันนี้เรามาติวเข้มเติมเต็มความรู้มุ่งสู่มหาลัยขอนแก่นกันต่อครับวันนี้เรามา พูดกันในบทที่3ครับเรียนครับเรื่องแรงและการเคลื่อนที่ครับเรียนครับ
ต่อไปนี้จะเป็นข้อสอบที่มี แรงเสียดทานนะครับฉะนั้นก่อนที่เราจะทำข้อสอบที่มีเรื่องแรงเสียดทานเข้ามาเกี่ยวข้องเราก็ต้องมา เจาะลึกรายละเอียดเกี่ยวกับแรงเสียดทานก่อนนะครับแรงเสียดทาน frictional force นะครับเรียนครับเราไปดูว่าแรงเสียดทานมี กี่ชนิดนะครับนักเรียนครับแรงเสียดทาน เราทวนนิดนึงครับในความหมายของคำว่าแรงเสียดทานครับแรงเสียดทานคือแรงต้านการเคลื่อนที่ที่เกิดจากการสัมผัสกันระหว่างผิววัตถุ2ผิวอย่างกรณีนี้ก็คือกรณีถ้าดูตามรูปนะครับก็คือวัตถุนะครับวัตถุกับพื้นนะครับนั่นก็คือผิววัตถุกับผิวพื้นสัมผัสกันเสียดสีกันก็จะเกิดแรงนะครับเกิดแรง ที่เรียกว่าแรงเสียดทานนะครับ frictional force นะครับเราจะใช้สัญลักษณ์ตัว F เล็กนะครับเรียนครับ F เล็กตัวนี้ มาจาก frictional นะครับมาจาก frictional force ตัวแปลว่าแรงเสียดทานนะครับแรงเสียดทาน ตัวไม่ว่าจะเป็นแรงเสียดทานชนิดใดก็ตามนะครับจะ มีทิศขนานกับพื้นผิวสัมผัสนะครับขนานกับพื้นผิวสัมผัสนะครับแล้วก็มีทิศตรงข้ามกับ การเคลื่อนที่หรือมีทิศตรงข้ามกับแรงที่พยายามที่จะทำให้วัตถุเคลื่อนที่นะครับแรงเสียดทานมี2ชนิดครับนักเรียนครับแรงเสียดทานมี2ชนิดก็คือชนิดที่1ครับคือแรงเสียดทานสถิตครับนักเรียนครับภาษาอังกฤษก็คือ static frictional force นะครับแรงเสียดทานสถิตนักเรียนครับสถิตแปลว่าอะไรนะครับนักเรียนครับเราจะได้ทราบกันใน ต่อไปนะครับนักเรียนครับแรงชนิดที่2ครับก็คือแรงเสียดทานจลน์นะครับจลน์จลนจนนะครับไม่ใช่จนจน ถ้าจนจนแปลว่าไม่มีเงินนะครับ ฉะนั้นแรงเสียดทานจลน์หรือตัวนี้นะครับจลนจลน์ตัวนี้ เกี่ยวข้องกับอะไรนะครับเราจะได้ศึกษาต่อไปซึ่งภาษาอังกฤษก็คือ kinetic frictional force นะครับเรียนครับเราไปดูแรงเสียดทานทั้งสองรายละเอียดนะครับรายละเอียดเกี่ยวกับแรงทั้งสองครับตัวแรกครับชนิดที่1ครับแรงเสียดทานสถิตครับ static frictional force คือแรงเสียดทานที่เกิดขึ้นขณะที่วัตถุยังไม่เคลื่อนที่ครับเรียนครับขอย้ำคำว่ายังไม่เคลื่อนที่ครับทำไมถึงบอก ยังไม่เคลื่อนที่ครับแรงเสียดทานนี้เกิดขึ้นขณะที่วัตถุยังไม่เคลื่อนที่คำว่าสถิตหรือคำว่า static ครับเรียนครับสถิต แปลว่าอยู่ใช่ไหมว่าอยู่ ในภาษาฟิสิกส์ก็คืออยู่นิ่งอยู่กับที่อยู่โดยยังไม่มีความเร็วนะครับหรือความเร็วเป็นศูนย์เราเรียกว่าสถิตนะครับในความหมายของฟิสิกส์ที่เจาะลงไปนะครับถือว่าวัตถุถ้าวัตถุยังไม่เคลื่อนที่แล้วถ้ามีแรงเสียดทานหรือแรงต้าน ก็ถือว่าเป็นแรงเสียดทานชนิดสถิตนะครับเรียนครับแรงเสียดทานสถิตเรียนครับแรงเสียดทานสถิตมี มากมายหลายค่านะครับตั้งแต่0จนถึงค่าสูงสุดนักเรียนครับตั้งแต่0นะครับนี่ก็คือแรงเสียดทานสถิต ตั้งแต่ไม่มีค่าก็คือเป็น0จนถึงค่าสูงสุดครับค่าสูงสุดเขาจะห้อย S นะครับค่าสูงสุดซึ่งค่า Fs ตัวนี้คือแรงเสียดทานสถิตตัวที่สูงที่สุดถ้าถามว่าสูงที่สุดตอนไหนตอนที่วัตถุ กำลังจะเริ่มเคลื่อนที่ครับจะเริ่มเคลื่อนที่ นะครับหรือภาษา ของ ฟิสิกส์เขาบอกว่าเริ่มเคลื่อนที่คำว่าเริ่มเคลื่อนที่ในความหมายฟิสิกส์แล้วคือยังไม่ได้เคลื่อนครับแค่จะเริ่มเคลื่อนที่นะครับนั่นก็คือเดี๋ยวเราจะได้รู้จัก Fs ต่อไปครับแต่ให้ทราบว่าแรงเสียดทานสถิตมีตั้งแต่0จนถึง Fs ถือว่า Fs เป็นค่าสูงสุดนะครับทีนี้เรามาทำความเข้าใจ ทีละ ลำดับนะครับว่าคือถ้านักเรียนครับถ้าวัตถุวางอยู่นิ่งๆนักเรียนครับวางนิ่งอยู่เฉยๆแล้วไม่มีแรงอื่นมากระทำถ้าไม่มีแรงอื่นมากระทำนักเรียนครับเราถือว่าแรงเสียดทานสถิตคุณครูขอย้ำว่าสถิตเพราะว่ายังไม่เคลื่อนนะครับแรงเสียดทานสถิตก็จะเท่ากับ0นั่นก็คือถ้าวางนิ่งๆแล้วไม่มีแรงอื่นมากระทำคือไม่มีแรงมากระทำไม่มีแรงมาดึงมาลากมาผลักเราถือว่าแรงเสียดทานสถิตก็เท่ากับ0หรือก็คือไม่มีนั่นเองนะครับเนี่ยครับทีนี้ถ้าสมมุติว่า มีแรงมากระทำถ้าสมมุติว่ามีแรงมากระทำสมมุติว่ามีแรงมาดึงนะครับมีแรงมาดึง คุณครูพยายามดึงให้มัน คงในขนานกับพื้นนะครับดึงให้ขนานกับพื้นมองให้ขนานกับพื้นนะครับสมมุติว่ามีแรงดึงนะครับมีแรงมาดึงทีนี้ถ้ามีแรงมาดึงแล้ววัตถุยังไม่เคลื่อนครับคุณครูใช้คำว่าวัตถุยังไม่เคลื่อนวัตถุยังนิ่งอยู่นะครับนั่นก็คือถ้ามีแรงมาดึงสมมติว่าดึง1นิวตันสมมตินะฮะดึง1นิวตัน วัตถุก็ยังไม่เคลื่อน นะวัตถุก็ยังไม่เคลื่อนถ้าถามว่าแรงเสียดทานสถิตที่เกิดขึ้น บนพื้นผิวสัมผัสตรงนี้เท่ากับเท่าไหร่แรงเสียดทานสถิตคุณครูย้ำคำว่าแรงเสียดทานสถิตก็จะเท่ากับแรงดึงครับนักเรียนครับนั่นก็คือแรงเสียดทานสถิตจะเท่ากับแรงดึง นะครับแต่ถ้าเปลี่ยนแรงดึง เพิ่มขึ้นเป็น มากกว่า1นะครับมากกว่า1สมมุติว่าเป็น2นิวตันนักเรียนครับสมมุติว่าตรงนี้เป็น2นิวตันคุณครูขอทับเลยนะครับสมมติเป็น2นิวตัน วัตถุก็ยังไม่เคลื่อนครับนักเรียนครับวัตถุก็ยังนิ่งอยู่ครับยังไม่เคลื่อนหรือถือว่าเราออกแรงกระทำน้อยไปวัตถุก็ยังไม่เคลื่อนแล้วแรงเสียดทานสถิตจะเป็นเท่าไหร่ก็จะเพิ่มขึ้นเท่ากับแรงดึงครับก็จะเพิ่มขึ้นตามแรงดึงฉะนั้นถ้าเราเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแรงดึงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแรงเสียดทานสถิตก็จะเพิ่มขึ้นตามไปเรื่อยๆเท่ากับเท่ากับเท่ากับไปเรื่อยๆนะครับเรียนครับอันนั้นคือแรงเสียดทานสถิตทีนี้สมมุติว่าแรงเสียดทานสถิตที่เราทำ ที่เราเพิ่มขึ้นไปเนี่ยสมมุติเราเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆไปเป็น3ใช่ไหมฮะไปเป็น3แรงเสียดทานสถิตก็จะเปลี่ยนเป็น3ครับเรียนครับ นักเรียนครับนั่นก็คือจะเท่ากับแรงดึงถ้าตราบใดที่วัตถุยังไม่เคลื่อนนะครับทีนี้ถ้าเราเปลี่ยนเป็น เพิ่มขึ้นนะครับเราแรงดึงเพิ่มขึ้นเพื่อจะให้มันเคลื่อนสมมติเพิ่มขึ้นเป็น 4 วัตถุก็ยังไม่เคลื่อนถ้าวัตถุยังไม่เคลื่อนแรงเสียดทานสถิตก็จะเป็น4ครับ ถ้าแรงเสียดทานสถิตเพิ่มขึ้นเป็น5วัตถุก็ยังไม่เคลื่อนวัตถุยังนิ่งอยู่แรงเสียดทานสถิตก็จะเป็น5นิวตันตามนะครับเรียนครับนั่นก็คือก็จะเพิ่มขึ้นตามสมมุติว่านะครับสมมุติเฉยๆนะฮะสมมุติว่าแรง ที่มากระทำนั้นคุณครูขอเขียนใหม่ครับมันเลอะ แล้วครับทีนี้สมมุติว่า แรงที่มากระทำนั้น เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ จนมาถึงค่าค่าหนึ่งสมมุตินะครับสมมุติว่าเท่ากับ10นิวตัน แล้ววัตถุ เริ่มเคลื่อนครับคำว่าเริ่มเคลื่อนในภาษา การเคลื่อนที่หรือภาษาฟิสิกส์นี่นักเรียนครับ แปลว่าคำว่าเริ่มเนี่ยคือกำลังจะเคลื่อนนะครับกำลังจะเคลื่อนหรือจะเริ่มเคลื่อนนะครับแต่เขาพิมพ์ความหมายคือกำลังจะเคลื่อนนะครับหรือจะเริ่มเคลื่อนนะครับนักเรียนครับจะเริ่มเคลื่อนแต่เขาไม่ค่อยพิมพ์จะกันฉะนั้นให้นักเรียนเข้าใจว่าเวลาในอยู่ในข้อสอบคำว่าเริ่มเคลื่อนที่เนี่ยแปลว่ากำลังจะเคลื่อนที่นะครับกำลังจะเริ่มเคลื่อนที่นะครับเรียนครับถ้ากำลังจะเคลื่อนที่กำลังจะเริ่มเคลื่อนที่เนี่ยกำลังจะเริ่มเคลื่อนที่เนี่ย แรงเสียดทานสถิตจะเท่ากับเท่าไหร่ แรงเสียดทานสถิตตัวนี้เราจะถือว่าเป็นแรงเสียดทานที่มากที่สุดถ้ามากที่สุดเมื่อไหร่จะห้อย S นะครับเรียนครับนักเรียนสังเกตไหมครับเมื่อกี้นี้ที่คุณผ่านมาคุณ1นิวตัน2นิวตัน3นิวตัน4นิวตันคุณครูจะไม่ห้อย S แต่คุณครูจะพูดว่าเป็น F เท่ากับแรงเสียดทานสถิตเท่ากับแต่ถ้าห้อย S เมื่อไหร่จะหมายถึงตอนเริ่มเคลื่อนที่ หรือตอนจะเริ่มเคลื่อนที่นะครับนั่นก็คือถ้าถามว่า Fs เท่ากับเท่าไหร่ก็ยังเท่ากับแรงดึง ถือว่าเป็นการเท่ากัน ครั้งสุดท้ายเพราะต่อไปถ้าแรงดึง F ใหญ่เนี่ยมากกว่า10เมื่อไหร่ปั๊บมากกว่าเท่าไหร่ก็ตามแต่ขอให้มากกว่าเมื่อไหร่ปั๊บเนี่ย เคลื่อนทันทีนะครับเคลื่อนทันทีฉะนั้นแค่จะเริ่มเคลื่อนที่เนี่ยเมื่อแรงดึงเท่ากับแรงเสียดทานสถิตสูงสุดฉะนั้นแรงเสียดทานสถิตสูงสุดก็คือ Fs นะครับฉะนั้น ถ้าดึงมากกว่านี้เมื่อไหร่ออกแรงดึง F ใหญ่มากกว่านี้เมื่อไหร่ ก็เคลื่อนทันทีนะครับนั่นก็คือ ก็จะกลายเป็นแรงเสียดทานอีกตัวหนึ่งที่ทำหน้าที่ทันทีก็คือแรงเสียดทานตัวต่อไปครับคือแรงเสียดทานจลน์ถ้าวัตถุเคลื่อนที่เมื่อไหร่ถือว่าแรงเสียดทานจลน์ทำหน้าที่ต้านการเคลื่อนที่ต่อไปนะครับอันนี้ถือว่าเป็นนักเรียนครับนี่คือเรื่องแรงเสียดทานนะครับแรงเสียดทานสถิตนะครับเรียนครับเราไปดูแรงเสียดทานตัวต่อไปนะครับแรงเสียดทาน นะครับ ขออภัยก่อนที่จะถึงแรงเสียดทานตัวต่อไปนักเรียนครับเรามาพิจารณา สมการพิจารณาสูตรของหรือมาสรุปเกี่ยวกับแรงเสียดทานสถิตสูงสุดนะครับ แรงเสียดทานสถิตสูงสุดคืออะไร สัญลักษณ์ที่ใช้ก็คือ Fs นะครับเรียนครับให้เรียนเข้าใจคำว่าแรงเสียดทานสถิตสูงสุดนะครับก็คือ F แล้วก็ห้อย S นะครับนั่นก็คือแรงเสียดทานสถิตสูงสุดแรงเสียดทานสถิตสูงสุดคือแรงเสียดทานที่เกิดขึ้นขณะที่วัตถุเริ่มเคลื่อนที่นักเรียนครับขณะที่วัตถุเริ่มเคลื่อนที่คุณครูบอกแล้วว่าคำว่าเริ่มเนี่ยนักเรียนครับคำว่าเริ่มเนี่ยคือยังไม่ได้เคลื่อนที่นะครับแค่จะเริ่มเคลื่อนที่ขอย้ำให้นักเรียนเข้าใจอีกครั้งหนึ่งนะครับนักเรียนครับฉะนั้นถ้าดูตามนี้แล้วถ้าถามว่าแรงเสียดทานสถิตเท่ากับเท่าไหร่นะครับไม่ว่าแรงเสียดทานตัวไหนก็ตามนักเรียนครับแรงเสียดทานนะครับมันจะแปรตามแรงกดถูกไหมครับจะแปรตามแรงกดพื้นนั่นก็แปลว่าถ้าแรงกดพื้นมากแรงเสียดทานก็จะมากทีนี้แรงกดพื้นถ้าในกรณีรูปนี้ก็คือ mg นะครับถ้าตามรูปนี้คือ mg แต่ถ้าเป็นรูปอื่นอาจจะไม่ใช่แรง mg อาจจะมีแรงอื่นเข้ามาฉะนั้นแต่ไม่ว่าแรงกดพื้นจะเป็นแรงอะไรก็ตามเรียนครับแรงกดพื้น ในแนวตั้งฉากก็จะเท่ากับแรง N เสมอฉะนั้นเขาก็เลยเปลี่ยนแรงกดพื้นเนี่ย ให้เป็นแรง N เพราะแรง N เท่ากับแรงกดพื้นเสมอนะครับถ้าแรงกดพื้นในแนวตั้งฉากเท่ากับเท่าไหร่แรง N ก็จะเท่ากับเท่านั้นฉะนั้น F แรงเสียดทานจะแปรผันตรงกับแรงกดพื้นในแนวตั้งฉากนะครับในแนวตั้งฉากด้วยฉะนั้นแรงกดพื้นในแนวตั้งฉากกับแรง N N N คือแรง ที่พื้นตอบโต้แรงกดในแนวฉากนะครับแรงกดพื้นในแนวฉากฉะนั้นก็ F ก็เลยแปรตาม N ทีนี้เมื่อ F แปรตาม N เขาก็เลยเปลี่ยนจากความสัมพันธ์แปรผันตรง เป็นสมการก็ใส่ค่าคงที่เข้ามาทีนี้ค่าคงที่ เขาจะใช้สัญลักษณ์ตัวมิวนะครับ mu มิวนะครับหรือมูนะครับก็คือมิวตัวนี้แทน ค่าคงที่นะครับซึ่งมีชื่อเรียกว่าค่าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานนะครับถ้าเอามาใช้กับแรงเสียดทานสถิตเราก็จะห้อยตรงนี้เป็น S นะครับเนี่ยครับก็จะเป็น S แล้วมิวตัวนี้ก็จะเป็นมิว S นั่นก็คือแรงเสียดทานนี้ก็จะเรียกว่าแรงเสียดทานสถิต นะครับแล้วก็มิวตัวนี้ก็จะเป็นมิว S ก็สัมประสิทธิ์ความเสียดทานสถิตนะครับเรียนครับก็จะเป็นสูตรนะครับขอย้ำว่าถ้าจะใช้ Fs เท่ากับมิว SN จะใช้เมื่อวัตถุ เริ่มเคลื่อนที่ คำว่าเริ่มเคลื่อนที่คือกำลังจะ เริ่มเคลื่อนนะครับยังไม่ได้เคลื่อนนะครับโอเคครับอันนี้คือสมการเกี่ยวกับแรงเสียดทานสถิตสูงสุดข้อสอบส่วนใหญ่จะเกี่ยวข้องกับแรงเสียดทานสถิตสูงสุดตัวนี้ เป็นส่วนใหญ่นะครับเราไปดูแรงชนิดที่2กันนะครับแรงชนิดที่2คือแรงเสียดทานชนิดที่2นะครับแรงเสียดทานชนิดที่2เรียนครับแรงเสียดทานจลน์นะครับแรงเสียดทานจลน์สังเกตเอารอลิงสะกดนะครับแรงเสียดทานจลน์คำนี้นะครับแรงเสียดทานจลน์ Kinetic frictional force นะครับเรียนครับแรงเสียดทานจลน์ตัวนี้ศึกษาง่ายครับเรียนครับศึกษาง่ายก็คือแรงเสียดทานจลน์คือแรงเสียดทาน ขณะที่วัตถุกำลังเคลื่อนที่ครับกำลังเคลื่อนที่คำว่ากำลังเคลื่อนที่เนี่ยจะด้วยความเร็ว ความเร่ง เท่าไหร่ก็ตามคงที่ไม่คงที่ แรงเสียดทานจลน์จะมีค่าเดียวกันถ้าสำหรับ วัตถุคู่หนึ่งกับพื้นนะครับวัตถุกับพื้นคู่หนึ่งนั่นก็คือแรงเสียดทานจลน์จะมีค่าเดียวแต่ถ้าเปลี่ยนวัตถุหรือเปลี่ยนพื้นผิวสัมผัสใหม่ก็แรงเสียดทานจลน์อาจจะเปลี่ยนไปแต่ถ้าพื้นผิวเดิมวัตถุเดิมนะครับสัมผัสคู่เดิมเนี่ยแรงเสียดทานจลน์จะมีค่าเดียวครับง่ายมากฉะนั้นถ้าถามว่าแรงเสียดทานจลน์คืออะไรคือแรงเสียดทาน ที่เกิดขึ้นขณะที่วัตถุกำลังเคลื่อนที่นะกำลังเคลื่อนที่ กำลังเคลื่อนที่ด้วยความเร็วความเร่งเท่าไหร่ไม่มีผลนะครับความเร็วความเร่งเท่าไหร่ก็ตามถ้าสำหรับวัตถุคู่หนึ่งวัตถุพื้นหนึ่งแล้วเนี่ยคู่เดิมแล้วเนี่ยแรงเสียดทานจลน์จะเท่ากัน นะถึงแม้ความเร็วจะเปลี่ยนไปความเร่งจะเปลี่ยนไปก็ตามฉะนั้นเราก็ใช้สมการคำนวณคือ F เท่ากับมิว N เหมือนกันแต่ห้อย K ครับเรียนครับห้อย K สำหรับแรงเสียดทานจลน์แล้วก็ มิวก็ห้อย K นะครับสัมประสิทธิ์ความเสียดทานจลน์ครับเรียนครับอันนี้คือแรงเสียดทานจลน์ทำความเข้าใจง่ายๆนะครับก็เป็นแรงเสียดทานที่เกิดขึ้นขณะที่วัตถุกำลังเคลื่อนที่ครับเราไปดูว่า เราเปรียบเทียบกันระหว่างแรงเสียดทาน จลน์กับแรงเสียดทานสถิตครับเรียนครับแรงเสียดทานจลน์กับแรงเสียดทานสถิตนักเรียนทราบไหมครับว่าระหว่าง Fs กับ FK ใครมากกว่ากันครับเรียนครับ Fs กับ FK ใครมากกว่าสิ่งที่นักเรียนจะต้องจำก็คือว่าแรงเสียดทานที่มีค่ามากกว่านักเรียนจำได้ไหมครับว่าขณะที่วัตถุกำลังจะเคลื่อนเนี่ยเวลานักเรียนผลักรถ นะครับผลักรถยนต์เราเห็นว่าขณะที่มันจะเริ่มเคลื่อนที่หรือจะให้มันเริ่มเคลื่อนที่เนี่ยนักเรียนเห็นว่านักเรียนต้องใช้แรงมากหรือแม้แต่เราจะขับเคลื่อนรถหรือ ขับรถออกไปนักเรียนจะเห็นว่านักเรียนใช้เกียร์ต่ำหรือเกียร์1เกียร์2เห็นไหมครับซึ่งใช้แรงมากก็แสดงว่าการที่เราจะต่อสู้กับแรงเสียดทานขณะที่วัตถุหยุดนิ่งนั้นเราถือว่า ต้องใช้แรงมากนั่นก็แปลว่าแรงเสียดทาน ขณะที่วัตถุจะเริ่มเคลื่อนที่นั้นถือว่ามีค่ามากกว่าแรงเสียดทานขณะที่วัตถุกำลังเคลื่อนที่นั่นเองครับนั่นก็คือ Fs มากกว่า FK หรือสถิตมากกว่าจลน์นะครับจลน์ย่อมมีน้อยกว่าสถิตนะครับจลน์มีน้อยกว่านะครับอันนี้คือวิธีการจำนะครับและขณะเดียวกันถ้า Fs มากกว่า FK นักเรียนจะเห็นว่า มิว S ก็ต้องมากกว่ามิว K ด้วยถูกไหมฮะมากกว่าด้วยเพราะว่า มิว S N มิว K N N ตัดออกสองข้างเพราะว่า N เท่ากันสำหรับพื้นคู่หนึ่งจะเห็นว่ามิว S ก็ย่อมมากกว่ามิว K นะครับนั่นก็คือสัมประสิทธิ์ความเสียดทานสถิตมากกว่าสัมประสิทธิ์ความเสียดทานจลน์ครับอันนี้คือข้อสรุปเกี่ยวกับ สัมประสิทธิ์ความเสียดทานเกี่ยวกับแรงเสียดทาน ทั้งสองชนิดนะครับต่อไปเราไปทำข้อสอบนะครับไปทำข้อสอบเรามาดูข้อสอบข้อแรกนะครับมข50ครับนะครับจะออก เกี่ยวกับแรงเสียดทานเป็นข้อสอบที่ไม่คำนวณครับนะครับข้อสอบที่ไม่คำนวณเรามาดูข้อสอบข้อนี้ครับออกแรงลากวัตถุที่วางนิ่งบนพื้น ออกแรงลากวัตถุที่วางนิ่งนะครับออกแรงลากวัตถุที่วางนิ่งบนพื้นที่มีแรงเสียดทานแน่นอนครับเกี่ยวกับแรงเสียดทานมีแรงเสียดทานนะครับออกแรงลากวัตถุที่วางนิ่งอยู่บนพื้นที่มีแรงเสียดทานเป็นเวลา1นาทีครับลากนาน1นาทีครับเนี่ยครับข้อใดกล่าวผิดขอย้ำคำว่ากล่าวผิดนะครับหาข้อที่กล่าวผิดนะครับไม่ใช่ข้อที่กล่าวถูกเรียนครับมาดูข้อตัวเลือกที่1หรือคำกล่าวที่1ครับวัตถุเริ่มเคลื่อนที่เมื่อแรง กระทำมากกว่าแรงเสียดทานจลน์ ผิดหรือถูกครับเรียนครับ เราเรียนมาหยกๆเมื่อกี้นี้ครับเรียนครับเรียนมาหมาดๆเลยครับเราเห็นว่าวัตถุจะเริ่มเคลื่อนที่วัตถุเริ่มเคลื่อนที่เมื่อไหร่ครับเมื่อแรงเสียดทาน เมื่อแรงที่มากระทำนั้นเป็นไงครับมากกว่าแรงเสียดทานอะไรครับตรงนี้เป็นอะไรครับเป็นจลน์หรือเป็นสถิตครับ มากกว่าแรงเสียดทานสถิตใช่ไหมครับมากกว่าแรงเสียดทานสถิตสูงสุดใช่ไหมครับเรียนครับนั่นก็คือมากกว่า Fs ฉะนั้นข้อนี้มันผิดเพราะว่า เป็นคำว่าจลน์ฉะนั้นข้อใดกล่าวผิดตอนนี้ได้แล้วครับข้อแรกเลยนะครับข้ออื่นแทบไม่ต้องไปพิจารณาเลยนะครับเพราะได้ข้อแรกไปแล้วเพราะถ้าเราจำแม่นว่าโอเควัตถุเริ่มเคลื่อนที่เมื่อแรงที่มากระทำนั้น มากกว่าแรงเสียดทานจลน์นะครับนั่นก็คือถ้ายังเท่ากับแรงเสียดทานสถิตอยู่ก็ จะเริ่มเคลื่อนนะครับนั่นคือวัตถุจะเริ่มเคลื่อนที่ นะครับเมื่อเท่ากับถ้ามากกว่าในเคลื่อนแน่นอนมากกว่าแรงเสียดทานสถิตเคลื่อนแน่นอนฉะนั้นถ้ามีคำว่าเริ่มเมื่อไหร่ต้อง Fs นะครับขอย้ำนะฮะทีนี้ข้อ2ครับถ้าเราพิจารณาเอาความรู้นะครับว่าถูกไหมถ้าแรงที่ลากมากกว่าแรงเสียดทานวัตถุจะเคลื่อนที่ด้วยความเร่งก็แน่นอนครับถ้าแรงกระทำมากกว่า F มากกว่า F แล้วมากกว่าแรงเสียดทานสถิตมากกว่าแรงเสียดทานแล้วเนี่ยเราจะถือว่า วัตถุเคลื่อนที่ด้วยความเร่งแน่นอนนะครับก็ตามกฎข้อ 2 ของนิวตันครับซิกมา F เท่ากับ ma ถ้าเราจะเขียนก็คือซิกมา F เท่ากับ ma แล้วถ้าแรงที่มากระทำมากกว่าแรงเสียดทาน นะครับอย่าลืมว่าแรงเสียดทานจะทำหน้าที่เป็นลบเป็นแรงต้านนะครับเท่ากับ ma ฉะนั้นถ้า F ใหญ่มากกว่า F เล็กก็ถือว่ามีความเร่งแน่นอนครับเพราะว่าแรงลัพธ์ไม่เป็นศูนย์นะครับอันนี้ข้อ2ก็ถูกอยู่แล้วนะครับอันนี้เราพิจารณาเอาความรู้เฉยๆนะครับหลังเวลา1นาทีวัตถุจะเคลื่อนที่ช้าลงเรื่อยๆ ก็แน่นอนครับเพราะว่า เราออกแรงลากวัตถุ บนพื้นนะครับที่มีแรงเสียดทานถ้าเมื่อ แรงที่มากระทำนั้นเลิกกระทำนะครับคือทำเป็นเวลานาน1นาทีครบ1นาทีปั๊บเลิกทำ นะครับเลิกทำปั๊บวัตถุก็จะเคลื่อนที่ช้าลงเพราะว่ามีแรงเสียดทานถูกไหมครับก็มีแรงเสียดทานฉะนั้นข้อนี้ก็ถูกทีนี้หลังเวลา1นาทีวัตถุจะเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงตามแนวเดิมอันนี้ก็คือเคลื่อนที่ช้าลงอย่างข้อ3แต่เคลื่อนช้าลงในแนวเส้นตรงนะครับถ้ามีแรงที่มากระทำนั้นเพียงแรงเดียวก็คือแรงเสียดทานนะครับเนี่ยครับขณะที่เคลื่อนที่ไปนั้นแรงลัพธ์ก็คือแรงเสียดทานฉะนั้นวัตถุก็จะเคลื่อนที่ช้าลงช้าลง นะครับในแนวเส้นตรงอันนี้ก็มีโอกาสเป็นในแนวเส้นตรงนะครับอันนี้ก็มีโอกาสถูกฉะนั้นก็คำกล่าวที่ผิดก็คือข้อ1อยู่แล้วนะครับเนี่ยครับอันนี้คือข้อสอบตัวอย่างข้อสอบของโควต้ามข.ที่เคยออกเกี่ยวกับแรงเสียดทานที่เป็นข้อสอบไม่คำนวณครับเนี่ยครับ นักเรียนครับเรามาดูข้อสอบข้อต่อไปครับมข.51ครับข้อ2ครับออกแรง F ขนาด10 นิวตันผลักมวล M มวล2 กิโลกรัมที่วางอยู่บนพื้นราบในทิศทางดังรูปดูรูปข้างล่างนะครับเรียนครับถ้าพื้นมีมิวเท่ากับ1/7มิวคือสัมประสิทธิ์ความเสียดทานครับและค่าแทนเซตาเท่ากับ3/4เรียนสังเกตเขาบอกค่ามุมมาบอกมุมมาเป็นลักษณะบอกค่าแทนนักเรียนจะต้องเอาค่าแทนเท่ากับ3/4ไปแปลว่าเป็นมุมอะไรนะครับหรือเป็นค่าไซน์ค่าคอสเท่าไหร่นะครับจงคำนวณหาค่าความเร่ง หาค่าความเร่งของวัตถุ กำหนดให้ค่า g 10 เมตรต่อวินาทีกำลังสองครับนักเรียนครับมีตัวเลือกเรียนครับไปดูที่รูปครับไปดูที่รูปเขาบอกว่าออกแรง10 นิวตันตรงนี้ครับแรง10 นิวตันครับแรง10 นิวตันกระทำ ลักษณะทำมุมกับแนวระดับนะครับลักษณะมุมเงยขึ้นลักษณะนี้10 นิวตันครับแล้วก็มวลก้อนนี้นักเรียนครับมวลก้อนนี้2 กิโล2 กิโลนักเรียนครับแรงที่กระทำ นะครับก็คือถ้าโลกดูดเท่าไหร่ครับเราใส่เข้าไปเลยนะครับใส่แรงที่กระทำต่อวัตถุเลยนะครับนั่นคือขั้นตอนแรกเราต้องใส่แรงที่กระทำต่อวัตถุตอนนี้คุณครูกำลังใส่แรง mg นะครับคือโลกดูดนะครับและขณะเดียวกันมีมิวนะครับมีมิวถ้าพื้นมีสัมประสิทธิ์ความเสียดทานแน่นอน พื้นก็ต้องมีแรงเสียดทานทีนี้แรงเสียดทานจะมีทิศไหนแรงเสียดทานก็ต้องมีทิศตรงข้าม กับการเคลื่อนที่ตอนนี้วัตถุจะเคลื่อนที่ ไปทางขวาสังเกตแรงกระทำอย่างนี้แน่นอนวัตถุน่าจะเคลื่อนที่ไปทางขวาใช่ไหมฮะฉะนั้นถ้าวัตถุจะเคลื่อนที่ไปทางขวาแรงเสียดทานที่เกิดขึ้นบนพื้นผิวสัมผัสเนี่ยก็คือขนานกับพื้นนะฮะแรง F ตัวนี้ก็ต้องมีทิศไปทางซ้ายก็มีทิศตรงข้ามการเคลื่อนที่นะครับทีนี้เราจะหาความเร่งครับเนี่ยครับถ้าจะหาความเร่งเรียนครับ ก็ คงหนีไม่พ้นสูตรสมการซิกมา F เท่ากับ ma แต่ก่อนที่เราจะไปหา A เราต้องวิเคราะห์ก่อนว่าเราจะต้องรู้อะไรบ้าง ปรากฏว่าเราต้องรู้ m ใช่ไหม m 2กิโลเรามีแล้วครับนักเรียนครับ m 2กิโลเรามีแล้วขณะเดียวกันซิกมา F ทีนี้คำว่าซิกมา F ก็คือแรงลัพธ์ในแนวการเคลื่อนที่คำว่าในแนวการเคลื่อนที่ก็คือแนวนอนนักเรียนครับแนวนอนทีนี้ถ้าแนวนอนตอนนี้เราเห็นว่ามีแรงเสียดทานแล้วนะครับแต่มีทิศตรงข้ามการเคลื่อนที่ทีนี้ถ้าถามว่า10นิวตันสามารถ แตกแรงย่อยไปอยู่ในแนวนอนได้ไหมถ้าอยู่ในแนวนอนได้เราก็ถือว่านั่นก็คือแรงย่อยของ10นิวตันอยู่ในแนวนอนฉะนั้นเราก็ต้องแตก10ใช่ไหมไปอยู่ในแนวนอนเพื่อให้มันเป็นแรงย่อยในแนวนอนนะครับเรียนครับฉะนั้น10แตกไปทางนี้แตกเข้ามุมแตกเข้ามุมเป็นการเรื่องแตกแรงนะครับเป็น10อะไรครับเรียนครับ10แตกเข้ามุมครับเป็น10อะไรครับคอสหรือไซน์ครับ เรียนครับถ้าใครจำไม่แม่นจำไว้นะครับถ้าแตกเข้ามุมจะเป็นคอสเข้าคอสนะครับเข้าคอสแต่ถ้าแตกหนีมุมมาทางแกน y นะครับแกน y คุณครูจะลากลงนะครับแต่จะหัวขึ้นนะครับเรียนครับอันนี้ก็คือ หัวจะขึ้นนะครับนี่ครับคือหัวคือตวัดหางมาทางนี้เขาเรียกแตกหนีมาทางนี้ก็จะเป็น10ไซน์ถูกไหมครับเรียนครับ10ไซน์อันนี้ก็คือ10ไซน์เซตานะครับเรียนครับ10ไซน์เซตานะครับโอเคครับฉะนั้นแรงตัวนี้เราเห็นว่าแตกไปแล้วครับไม่เหลือแล้วนะครับแตกแล้วเหมือนแก้วแตกนะครับก็ไม่เหลือนะครับฉะนั้นก็10 cos 10ไซน์สิ่งที่เราจะต้องใส่เข้าไปอีกก็คือว่าแรง N ครับเนี่ยครับคือเมื่อไหร่ก็ตามโจทย์ให้มิวมาแน่นอนต้องใช้สูตร F เท่ากับมิว N ถูกไหมครับเนี่ยครับ F เท่ากับมิว N ฉะนั้นเราจะต้องใส่แรง N ถ้าถามว่าแรง N คืออะไรแรง N ก็คือแรงปฏิกิริยาที่พื้น ตอบโต้แรง ที่วัตถุกดพื้นในแนวฉากฉะนั้นแรง N จะต้องมีทิศขึ้นนะครับหรือพุ่งออกจากพื้นกระทำต่อวัตถุในแนวตั้งฉากนะครับทีนี้เราจะเห็นว่าแล้วแรง N จะเท่ากับเท่าไหร่นะครับเราจะต้องหาแรง N เพื่อจะไปหาแรง F เสียดทานต่อฉะนั้นแรง N จะเท่ากับเท่าไหร่นักเรียนก็ดูว่าแรง N มีทิศขึ้นถ้าแรง N มีทิศขึ้นนักเรียนครับแล้วก็สังเกตไหมครับว่า10ไซน์ก็ขึ้นให้นักเรียนเอา N กับ10ไซน์นี่บวกกันครับ10ไซน์นี่บวกกันแล้วเท่ากับแรงลงแรงลงคือเท่าไหร่ครับ20นิวตัน นั่นคือหลักการว่าถ้าแรงที่กระทำในแนวตั้งฉากกับการเคลื่อนที่เราจะถือว่าแรงลัพธ์เป็นศูนย์การที่แรงลัพธ์เป็นศูนย์ก็คือแรงขึ้นกับแรงลงต้องขนาดเท่ากันถึงจะหักล้างกันเป็นแรงลัพธ์เท่ากับศูนย์นะครับเนี่ยครับอันนี้คือทำไมคุณครูถึงเอา n บวก10ไซน์เซตาเท่ากับ20ก็ด้วยเหตุผลนี้นะครับว่าจับเท่ากันเลยนะครับตรงข้ามกันเท่ากันถ้าไม่มี10ไซน์ก็ถือว่า n เท่ากับ20ในบางข้อสอบที่ไม่มีการแตกแรงนะครับอันนี้มีการแตกแล้วมัน มีแรงแตกเข้ามาเกี่ยวข้องในแนวดิ่งด้วยก็ต้องระมัดระวังฉะนั้นนักเรียนก็หา n ต่อนะครับ10 ไซน์ 10 ไซน์ทีนี้ไซน์เซตาไซน์เซตาเท่ากับเท่าไหร่โจทย์ไม่ได้ให้มาแต่ให้มาเป็น tan เซตาฉะนั้นนักเรียนจะต้องเอา ค่า tan เซตาเนี่ยมาตีเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก นะครับมาตีเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก นะครับโดยสมมุติว่าเซตาอยู่ตรงนี้ทีนี้เราก็ tan เซตาเท่ากับ tan เซตาเท่ากับ3ส่วน4 tan เซตาเท่ากับข้ามชิดใช่ไหมฮะเราเรียนต้องจำให้ได้ข้ามคืออะไร ข้ามคือด้านตรงข้ามมุมฮะซึ่งข้ามก็คือ3ชิดก็คือ4ใช่ไหม4แล้วตรงข้ามมุมฉากต้องเป็นอะไรล่ะ ถ้าเป็นสามเหลี่ยม3 4ตรงข้ามมุมฉากก็เป็น5หรือไปหาพีทาโกรัสนั่นเองแต่เราคงไม่เสียเวลาไปหานะครับเราต้องจำได้แน่นอนคือสามเหลี่ยม3 4 5นะครับสามเหลี่ยมมุมฉาก3 4 5เรียนครับก็นำเอามาหาค่าไซน์ได้นั่นก็คือเรียนก็หาค่าไซน์จากตรงนี้ว่าไซน์เซตาเท่ากับข้ามฉากข้ามฉากนักเรียนก็3ส่วน5เรียนครับ3ส่วน5นักเรียนก็แทนข้ามฉากลงไปนะครับเท่ากับ20แล้วนักเรียนก็เอา5ใช่ไหมฮะนักเรียนครับกับ10ตัดกันก็เป็น2ถูกไหมฮะ2กับ3เป็นเท่าไหร่นะครับ2กับ3 2กับ3เป็น6ถูกไหมครับก็ n เท่ากับ ก็คุณครูจะย้าย6มาฝั่งนี้เลยนะครับเป็น6แล้วใช่ไหม2 3เป็น6ก็ย้ายมาเป็นลบก็เหลือ14ถูกไหมครับเรียนครับ14 n เท่ากับ14ฉะนั้นเมื่อ n เท่ากับ14แล้วถ้าเราอยากได้ f ถูกไหมเราอยากได้ f ตรงนี้เราก็สามารถแทนมิวลงไปถูกไหมครับเรียนครับมิวก็คือ1ส่วนอะไรครับ1ส่วน7ถูกไหมฮะ n เท่าไหร่ครับ n 14เราหามาเมื่อกี้นี้นะครับก็7ตัด14ถูกไหมในที่สุดนักเรียนก็จะได้แรงเสียดทานถูกไหมครับเรียนครับแรงเสียดทาน7กับ14ตัดกันได้2ถูกไหมฮะแรงเสียดทานก็เป็น2นิวตันอันนี้คือ2นิวตันนะครับนั่นก็คือจำไว้นะครับแรงเสียดทานเท่ากับ2นิวตันแล้วทีนี้เมื่อแรงเสียดทานเท่ากับ2นิวตันเราก็เอานำมาลงมาเขียนตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วขณะเดียวกัน10 cos นะครับนักเรียนก็อาจจะหาอยู่ตรงนี้ก็ได้นะ10 cos 10 cos นักเรียนก็ cos เซตาก็ชิดฉากชิดก็คือ4ใช่ไหมฉากก็คืออะไรครับฉากก็คือ5ก็4ส่วน5ฉะนั้นนักเรียนก็เอา5กับ10ตัดกันอีกนะครับ5กับ10ตัดกันในที่สุดนักเรียนก็2 4ใช่ไหม2 4ก็ได้8นั่นก็คือแรงที่ผลักไปทางขวานี้ก็คือ8นิวตันนักเรียนครับฉะนั้นเวลานักเรียนจะเอาแรงที่อยู่ในแนวการเคลื่อนที่คือแนวนอนเนี่ยมารวมกันนักเรียนเห็นว่าแรงที่ผลักไปทางขวา8แรงที่ต้านก็คือ2ฉะนั้นก็8กับ2ทำอะไรกันครับ ก็ลบกันถูกไหมฮะเป็นแรงลับ8ลบ2เท่ากับ m m ก็คือ2 a หา เราจะหา A นะครับ ข้อสอบข้อนี้ ฉะนั้นก็ได้เป็น 6 หาร 2 ถูกไหมครับนักเรียนครับ ก็ได้ A ฉะนั้น A ก็ได้แล้วครับนักเรียนครับ ก็เท่ากับง่ายๆครับ ตัวเลขง่ายๆ ฉะนั้นเท่ากับ 3 นิวตันก็เลือกช้อยที่2นะครับ นี่คือข้อสอบนะครับมข51เขาออกเกี่ยวกับแรงเสียดทานสถิต เกี่ยวกับการคำนวณแรงเสียดทานสถิตเห็นครับ ข้อนี้ก็มีการแตกแรงด้วยนะครับ ฉะนั้นก็ในเรื่องของการแตกแรงเข้ามุมเป็นคอสหนีมุมเป็นไซน์นะครับ คุณครูอาจจะเรียกว่างับมุมนะครับ งับคอสงะสาย นักเรียนก็จำให้ได้นะครับ งับคอสงะสาย งับคอสงะสายนะครับ สูตรงับงะนะครับ งับคอสงะสาย แตกแรงนะครับ
เราพบกันเพียงแค่นี้ เราพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับ สวัสดีครับ